คืออยู่ปากช่องแล้วแบบอยากกินอาหารจานเดียวแบบรสชาติเลิศๆใครอยากจะแนะนำร้านนี้ชื่อว่าร้านริน เมนูที่เขาแบบเด็ดๆ แล้วเราแบบอยากแนะนำเลยนะก็คือสุกี้แห้งทะเล ราดหน้าทะเลกะเพราหมูแบบคั่วแห้งๆ แล้วก็ข้าวผัดมั่ว ซึ่งมันเป็นข้าวผัดที่เหมือนแบบเขาใส่คะน้าลงไปอ่ะแล้วแบบรสชาติคือมันกลมกล่อมแล้วแบบโปะด้วยไข่ดาวที่แบบมันแบบฉ่ำๆอ่ะทุกคนอร่อยมาก เป็นอาหารจานเดียวทุกเมนูที่เรารู้สึกว่าเราอยากแนะนำมากๆ อันที่เรากินแล้วเราชอบมากก็คือผัดไทยกุ้งอ่ะเขาใช้กุ้งแชบ๊วยตัวแบบโตๆแบบเนื้อเด้งๆสู้ฟันแล้วคือแบบเส้นนี่คือเหนียวหนุบกินแล้วมันอ่ะอร่อยมากรู้สึกว่าแบบฉันได้เกิดมาถูกต้องแล้วในชาตินี้อะไรอย่างเงี้ยปิดท้ายด้วยการกินไอศครีมรสทุเรียน แล้วก็มีรสกะทิแล้วก็รสชาไทยอร่อยมาก ราคาแต่ละจานก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ หรือว่าถ้าเกิดเป็นกุ้งหรือทะเลอย่างเงี้ยก็จะเป็นร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบก็สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่า เพราะว่าวัตถุดิบของเขาอะให้มาแบบเน้นๆ แล้วก็สดอร่อย มันแบบมันสู้ฟัน แนะนำนะจ๊ะถ้าเกิดใครมาปากช่องก็คือหาอาหารอร่อยๆกินปักหมุดมาได้เลย ร้านริน